ว่ามันสร้างเนาะ
อืม อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube ตอนนี้ผมขึ้นพลาสติกแข็งนะครับ อ่ากำลังจะ ไปส่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
ต้องเอาไปจำนวนเยอะๆครับถึงจะคุ้มค่าน้ำมัน ที่จริงไม่ต้องไปส่งก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่เขามารับซื้อให้ถึงที่นี่มันถูก ได้แค่หกบาท เจ็ดบาทเองครับ บางอย่างก็ต้องเอาเอาไปส่งเอง เยอะมากครับพลาสติกแข็งผม รื้อออกมานะครับ
ก่อนมันแน่นเด้งวดงวดนี้บ่ค่อยแน่นปานใดเนาะ งวดนี้มันจะห่างเว้ย
อืม
ข้างหน้าเนี่ยเป็นตะเน่นอยู่บ่
เนี่ยแล้วเขามัดแล้ว
ไปจะหมกกิน
หยังคือหยัง อันนี้ก็จะเบิ่งให้ เฮ็ดบ่เก่งก็มันหยังอยู่ไหนกัน
นี่ครับพลาสติกแข็งผมครับ
โอ้ตะเกียงขนาด
ข้างพูนมันทางนี้
นี่ถือกันให้นี่
ข้างพูน
ตรงว่าแบนเบิ่งกันนะ
มันเขาตีให้ดู
สงสัย
เออเออตรงอยู่ ตรงอยู่มัดเลย
ม่วงโซนนี่
ครับสวัสดีครับเวลา
อืม
ครับสวัสดีครับ
บ่ม่วงโซนนี่
โอ้คือเจียวแถวะ เอ้ย
ม่วงโซนนี่กำลังสุก